kinich นี่มันเล่นยังไงผมเล่นไม่เป็นนี่ผีบ้าได้เลยครับงั้นผมจะสอนคุณเล่น kinich ภายใน สิบห้า นาทีนานจังเลยผมขอนาทีเดียวได้ไหม นาทีเดียวก็ได้ ไมค์โมราเลสคนนี้นะครับผม damage หลักทั้งหมดของเขานะครับมาจากสกิล E นะครับเพราะฉะนั้นอัพสกิล E นำนะครับวิธีการเล่นของเขาก็คือกดสกิล E ให้ติดมอนนะครับพอกดสกิล E ติดมอนแล้วปุ๊บให้เรากดตีธรรมดานะครับไอตัวตีธรรมดาตรงนี้มันจะนับเหมือนการโจมตีปกติเลยนะครับเหมือนไรเดนในโหมด ulti อะไรอย่างนี้นะครับผมและเมื่อ stack เต็มนะครับให้เรากดสกิล E อีกครั้งหนึ่งตัวของสกิล E ก็จะเหมือนการชาร์จยิง damage burst ไปหนึ่งครั้งครับสกิล E ตอน stack เต็มกดค้างได้ด้วยนะครับตัวของ ulti ก็คือ เอ เจ็ดมึงเงียบๆ เรียก เอ เจ็ด ออกมาแล้วก็ทำ damage เป็นช่วงๆครับ kinich ผมแนะนำให้กดสกิล ulti ก่อนสกิล E นะครับ ไม่งั้นมันจะเสียเวลาของตัวของ damage สกิล E ไปค่อนข้างเยอะ วิธีการเล่นของ kinich ก็ง่ายๆครับ กดสกิลของทีมเสร็จแล้วก็กดสกิล ulti แล้วก็สกิล E ของ kinich แล้วก็โจมตีไปเลยครับ ทีมผมก็จะมีแนะนำหลักๆตามภาคนะครับผมก็คือทีมแรกก็จะเป็นตัวของทีม Burning ทีมที่ สอง ก็จะเป็นทีม Hyper Bloom นะครับผมเราสามารถเอาไปปรับตามตัวที่เรามีได้นะครับเซต artifact ที่แนะนำจากบนไปล่างครับอาวุธ ห้า ดาวและตัวของ สี่ ดาวที่ผมแนะนำนะครับเอาตรงๆผมก็อยากแนะนำให้เปิดประจำตัวเรานะครับแต่แบบ กลุ่มดาวของ kinich เนี่ยก็จะมีตัวของกลุ่มดาวหนึ่งที่ทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับกลุ่มดาวสองก็จะมีลดต้านทานไม้แล้วก็ผมแนะนำอีกกลุ่มดาวหนึ่งเลยก็คือกลุ่มดาวหกนะครับผมแนะนำให้เปิดแค่หนึ่ง สองหรือหกนะครับสำหรับคลิปสั้นไกด์ที่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ